สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดงานนี่
โยโกไซมัส
นี่แหละครับพี่น้องครับแพ็กบักถั่วแพ็กบักถั่ว มาเด้อพี่น้องมาซอยกัน
ถั่วแระญี่ปุ่นครับ
ถั่วเขาเอิ้นถั่วหยังก็พี่นี่
ถั่วแระญี่ปุ่น
เอดามะเมะ
ถั่วแระญี่ปุ่น
ถั่วแระญี่ปุ่น เอดามะ
อิหยังก็
เอดามะเมะ
เอดามะมิ โอ้
พี่รักพี่รักหาสิพี่รัก บ่นับเท่าไหร่เราพี่ไม่ได้นับ
แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อการเฮ็ดงานนะครับ เก็บเข้าสวนยามมื้อเช้าแต่เช้าแล้วก็เก็บมาแล้วก็เข้าบ้านมาแพ็คจังซี่ล่ะครับ ถุงหนึ่งจักโลจักขีดนี่ 200 กรัมครับ ถุงละ 200 กรัม
40 เอาไปจู้ นั่นแหละ ลองดู ที่ 5 ที่ 6 แล้วก็โยง แล้วก็โยงลงมาจ้ะ ไอ้ของใช้บ้าน